เขี่ยบุหรี่ผัว สมัยนั้นเขาสูบในบ้านใช่ไหม แล้วโต๊ะคอมพิวเตอร์เขานะมีแต่เขี่ยบุหรี่ฟุ้งไปหมด ต้องเช็ด ถ้าบ้านไม่สะอาดนะ ต้องเก็บบ้านก่อน ทุกครั้ง แล้วก็หลับ <coughs> หลับตื่นมาก็ กว่าจะนอนก็10 โมงเช้า ตื่นบ่ายโมงเข้างานบ่าย 2โรงเรียนทำที่โรงเรียนก่อน แล้วเลิกจากโรงเรียน6 โมงแล้วก็ไปทำที่แฟกแพลกทุ่มหนึ่ง เลิกตี 3ตี 4อะไรเงี้ย
ป้าทำเยอะเหมือนกันนั่นน่ะ
โอ้ยช่วงนั้นใน เดียวหมดวันละ18 ชั่วโมงช่วงสมัย้
โอ
ที่พี่มาใหม่ๆนะ คือว่าทำงานคนชั่วเนอะมันไม่ได้สกปรกมันบ้านเราไง
ไม่เหนื่อยอืม วิ่งทำ
เช็ดก็ได้ไม่เช็ดก็ได้ดูว่าโต๊ะไหนเขาทำไม่โต๊ะไหนไม่ได้ทำงานก็ไม่ต้องไปเช็ด
อืม เออ
เก็บขยะดูขยะแค่นั้นน่ะ
เออเออ
พูดง่ายๆอ่ะสมัยก่อนเนี่ย
เออโอ้ 18 ชั่วโมงเยอะเนาะ
ดีนะโช คดีนะที่ได้ทำความสะอาดในคนชั่ว
เงินเยอะนะ
โอ้ยช่วงนั้นที่เราทำปี92เอ้ย9 93 94นี่เงินแค่ชั่วโมง105
อ๋อ105 โคน
สมัยก่อนเนี่ยมันไม่ใช่ตอนนี้
อือฮึ
แต่ตอนเนี้ยได้เยอะอยู่
อือฮึ
พอได้เงินเดือนเยอะไม่มีงานนี่กลับกัน
เออ
คือว่า
แต่ก่อนทำแทบเป็นแทบตาย
คือยังไงอ่ะถ้าเอาคนป่วยเอาคนมาทำแทนคนป่วยมันก็เสียเวลาเราเราก็ไม่ได้ชั่วโมงเพิ่ม
อือฮะอือฮะ
เราก็เลยบอกหัวหน้าเขาก็เห็นใจเราเนอะเราก็อยากได้แล้วบอกค้านยังไงไงคนไหนป่วยก็ไม่ต้องให้เขามาทำแทนหรอก
อือฮะ
ฉันนี่แหละจะขอทำเองแล้วก็เข้าก่อนเวลาอย่างเงี้ย
อือฮะ
มันทำทัน คือบังเอิญมันเขา
หัวหน้าก็ดีด้วยแหละถ้าอย่างนั้นน่ะ
โอ้ยพอบริษัทเปลี่ยนใหม่นี่หัวหน้าแผนแฟกแผลกไม่ได้ดมละแฟกดมละแฟก
<laughs>
แกก็พูดใส่ในรถกับเราอะนะ
เออ
บอกโอ้ยค้าง ฉันกำลังดีใจเลยนะงานคือมันไม่เหนื่อยมันก็แค่เหนื่อยตอนที่ว่า
เออ
ห้องแคนชีน
อ่าฮะ
พอคนงานจะเข้ารอบ5 ทุ่มอ่ะ
อ่าฮะ
5 ทุ่ม 40เราก็เตรียมเข้าแคนชีนอย่างเงี้ยเช็ดโต๊ะดูดฝุ่นถูพื้น
อ่าฮะ
แล้วก็ล้างในครัว
เออ
แค่นั้นน่ะ ไม่กินแล้วใช่ไหมเนี่ย
ไม่กินแล้วพูดถึงว่าแต่ก่อนถ้า18 ชั่วโมงนี่ก็ได้เป็นแสนต่อนะต่อเดือนเนี่ย
โอ้ยช่วงอย่าว่าอย่างนั้นนะ18 ชั่วโมงนะเงินออกมานะน้ำตาแทบจะเล็ดอ่ะช่วงนั้นพี่เขยเราก็โกง
น้ำตาแทบทะเล็ด
เออ
เปิดคือมันหนักใช่ไหมน้ำตาแทบทะเล็ดเนี่ย
มันยังไงล่ะเพราะว่าช่วงนั้นน่ะดวงเรามีแต่คนโกงโกงโกงเราอ่ะ
โหชีวิต
พี่เขยเรา25,000พี่ชายเรา10,000ไม่ได้คืนแม้แต่แบงค์แดงเดียวอ่ะ
บ้านเราเมืองไทย
เนี่ยพี่เขยเราเดนมาร์กนี่แหละ
อ่า
เราบอกว่า แล้วช่วงนั้นเราก็เอาพ่อมาเที่ยวใหม่ๆแต่พ่อเราไม่ได้นอนบ้านเราก็นอนบ้านลูกเขยเขา
อือฮึ อือฮึ
ทีเนี้ย <coughs> จดหมายมา มา จนแบบว่าตำรวจมาที่บ้านอ่ะ ทีนี้เพื่อนบ้านเขาก็ไม่รู้ว่าตำรวจมาหาเราสาเหตุอะไร
อ่าฮะ
เรานี่โหแบบว่าอย่างที่ตำรวจบอกเธออ่านไม่ได้เขียนไม่ได้ห้ามอุณเกรบให้ใครเป็นเด็ดขาด
เออ
เนี่ยเหมือนที่ว่าเราทุกวันนี้มา
อ่าฮะอ่าฮะ
เราก็ยังมาโดนเพื่อนเห็นไหมต้องเอาชื่อเราไปกู้เงินน่ะ
ทำไมไม่เข็ดวะพี่
คือ มันยังไงเราไม่รู้นะเราก็เลยคิดว่ามันเป็นเวรเป็นกรรมอะไรของกูวะเราก็เลยมานอนคิดสงสัยชาติปางก่อนกูไปเอาของมึงมามึงกูเลยต้องมาตามใช้หนี้มึงอะไรเงี้ย เชื่อไหมพี่เขยเรา25,000ไปเซ็นชื่อที่ว่าเขาจะซื้อไอ้คัมปิ้งไปขายของไอ้ซัมนะไอ้ซัมมาหน้าร้อนน่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ
เอาพอเราไม่ช่วยพี่สาวก็ว่าเรางูอย่างนั้นอย่างนี้ว่ามึงช่วยแต่ผัวมึงไม่ช่วยกูมั่งอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
เอาแล้วเกิดกูช่วยเซ็นแล้วผัวมึงไม่จ่ายแล้วจะทำไงแล้วมึงช่วยกูไหม
อ่าฮะ
เอาพอเราช่วย ทีนี้ไอ้พี่เขยก็ไม่ได้ไปจ่ายไง
เออ
นี่บิลมันก็ต้องมาหาเราก็ชื่อเราอ่ะ
ใช่ใช่บินก็ต้องหาชื่อคนที่เขา
เซ็น
เซ็นน่ะ
ทีนี
เขาก็มีที่อยู่ด้วยเพราะว่าที่อยู่ของเดนมาร์กนี่มันหา
้เอา มันกฎหมายของเดนมาร์กกับเมืองไทยมันไม่เหมือนกันเนี่ย
เออ เมืองไทยนี่ชื่ออยู่ทางนี้แต่ตัวคนอยู่ไหนก็ไม่รู้แต่เดนมาร์กนี่ชื่ออยู่ตรงนี้คนต้องอยู่ตรงนี้
เชื่อไหมเราอ่ะ ถือกระดาษไปเลยอ่ะไปด่าหน้าบ้านพี่เขยอ่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
พอกูช่วยผัวมึงแล้วเป็นไงล่ะตอนเนี้ย
อืม
แล้วมึงจะว่ากูโกงผัวมึงมึงพูดมาได้ยังไง
เออเอ็นดูเขาเอ็นเราขาด
เรา พูดแบบโมโหสุดๆเลยพ่อก็ว่าไอ้คนน้อย
อือฮึอือฮึ
เป็นพี่น้องกันมึงจะมาโวยวายแล้วพ่อไม่รู้เรื่องพ่อเงียบไปเลย เลือดขึ้นสมองแล้วอ่ะยังไม่อยู่แล้วอ่ะ
เออ เออ
เลยบอกพ่อ การขึ้นศาลเนี่ยตำรวจมาถึงบ้านเนี่ยลูกก็อายเหมือนกันนะ
อ่าฮะ
มันดีเหรอพ่อ
อ่าฮะ
การตำรวจมาถึงบ้านเนี่ยมันดีเหรอ
อ่าฮะ
ลูกอยู่เมืองไทยอ่ะลูกไม่เคยเจอประวัติแบบนี้นะ
อ่าฮะอ่าฮะ
เนี่ย
แล้วที่นี่แรงด้วยพูดถึงว่าไม่ได้ว่านู่นว่านี่
นี่เราทำไงอ่ะทีนี้ตำรวจมันก็พูดว่าถ้าเธอไม่อยากติดคุกเธอก็ต้องจ่ายไม่มีเงินก้อนจ่ายก็ไม่เป็นไร
อือฮึ ต้องทยอย
ก็ เธอคิดว่าเธอพอจะจ่ายได้เดือนเท่าไหร่
เออ
ให้ความตก
แต่พูดถึงเขาก็ยังช่วยนะพูดถึงว่าที่นี่อะเนาะ
เอาเราก็บอกสาเหตุเขาตำรวจเขาก็เช็คว่าเราไม่ได้เรียน
อ่า อ่า อ่า
มันก็เสียหลักที่ว่า
อ่าฮะ
ทีนี้เขาก็เลยเตือนไงแต่เราก็ไม่เข็ดเรามาอยู่แล้วเวลาเราตกงานเพื่อนไม่วิ่งหาเรา
เออเออ
เอ้าพอเรามีงานทำเพื่อนเดือดร้อนมา เราก็ว่าเขาอยู่นะบอกไม่ได้เพราะมึงกับกู
นี่ขนาดพูดว่าเขาก็ยังให้เขายืม
เออ
ทำไมเป็นคนใจดีนะเอามาให้หนูยืมสักหมื่นรู้มั้ย
เราไม่ เราก็ไม่รู้สาเหตุอะไรคือคนเรามัน
เออ
ว่าง่ายๆสมัยก่อนบ้านเราไหมที่เขาว่าแตะเนื้อแตะตัวแล้วก็ถอดพลอยถอดทองเอ
อ่าโดนของเขาเรียกโดนเขาเรียกอะไรวะ
อ แล้ว
ไม่รู้เขาเรียกอะไรอะไร
เขาเรียกสางยาหรืออะไรน่ะเออก็เหมือนเราน่ะ
อะไรอะไรนั่นแหละอะไรแหละ อะไรยายาเนี่ย
เออนี่เราก็โดนเหมือนนี่มันทำเหมือนกันเราก็คิดว่าเอ้ามันเป็นอะไร
อย่ามาแตะเรานะงั้นอย่ามาแตะเรานะ
เออเฮ้ยมีแสนก็ให้ตะครึ่งแสน
<laughs>
แล้วบอกว่า เออเนอะเราก็มานอนนอนคิดนะ เราก็พยายามพูดกบมันนะ
อืม
บอกว่าเจอมาเยอะแล้วนะ จะเอาแขนด้วนหรือจะเอาพิการหรือจะ เอารถฟั่ม เราพูดให้มันกลัวไว้ก่อนไง
อืม อืมอืม
เจอมาหลายคนแล้วนะที่ทำกับพี่เราก็พูดกับมันนะ
อืม อืมอืม
พูดทุกครั้งใครโกงนี่ไปขาไม่ด้วนแขนไม่หัก
อืม
ไม่ตายไปค่อยทำมาใหม่สู้มันต่อไป
อืม อืมอืม
เนี่ยเราพูดคำนี้ขึ้นทุกครั้ง
อืมอืมอืมแล้วพูดถึงว่าถ้าขายบัตรประชาชนของเดนมาร์กนี่ไปเนี่ยเขาจะหักเงินนี่ไหม
เออคือ ถ้าเรากลับมาเขาก็จะหักถ้าเราไปแล้วเราคิดว่าไม่กลับมา คือว่า
คือหายไปเลย
เราก็ได้เงินก้อนนี้คือว่าเราก็ไม่มีสิทธิ์มาอยู่เดนมาร์ก
อ่าเพราะว่าขายบัตรประชาชนไปแล้ว
แต่ถ้าว่า เราจะมาเที่ยว
อืม
ปีละครั้ง
อือฮึ
มาเยี่ยมญาติได้
อือฮึ โอเค
แต่ไม่ใช่มา3-4 เดือนไม่ใช่นะก็เหมือนเราแบบเออ
อ่าฮะแค่มาเยี่ยมแค่มาเยี่ยมได้แค่วีซ่ามาเยี่ยม
เออ เออก็เหมือนว่าเราเออ
แต่ไม่มีสิทธิ์ใช้วีซ่าอยู่
เออคือว่าเรามาเที่ยวหาพี่หาหลานหรืออะไรทำนองเนี้ย
อืม โอเค โอเค
เขาว่ามาได้
โอเค
ทีนี้เราจะมาทำไมแล้วมันจะมาทำไม
เออ เออกลับไปแล้วก็กลับไปเลยเนี่ย
เดี๋ยวพี่เราหลานเรามันก็ต้องกลับไปเที่ยวหาพ่อหา
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
ถ้าเราพ่อเราไม่เสียตะก่อนเราไม่ได้ว่าแช่งนะ
อ่าฮะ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 
ก็ว่าอ่ะ มันก็ดีนะ เราก็ได้เดือนละ15,000 5,000 บาทบ้านเราก็มันก็โอเคอยู่
คือพี่จะเอาเป็นเดือนเหรอรายเดือนเหรอ
ไม่แต่พอเราอายุนี้แล้วเขาจะเลี้ยงเราไปจนเขาจะส่งให้เรากินจนวันตาย
อ๋อ ที่เมืองไทยเลยเหรอ
เออเขาจะส่งเข้าบัญชีเมืองไทยให้เราทุกเดือน
อ๋อ โอเค โอเคและไอ้ที่หมื่นไอ้ที่130,000 นี่ล่ะ
แล้วก็ ไอ เงินที่เราจะได้ทั้งหมดเนี่ยนะ
มันมีได้เงินอะไรบ้าง
ก็ ก้อนแรกเขาให้เรา50,000
อันนี้เป็นเงินอะไร
เงินที่ว่าเราจะได้ที่ว่าเราขายไปอยู่อะไรเนี่ยเราจะกลับไปอยู่เมืองไทยอ่ะ
อ่าโอเค อ่าฮะ อ่าฮะ
ที่เขามีบอกในจดหมายนะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ก้อนแรกได้50,000
อ่าฮะ
แล้วก็ได้ค่าตั๋วค่าเอาของไปเมืองไทยแล้ว
อ่าฮะ
ถึงเราไม่เอาไปเราก็ต้องเสีย30,000โคน
ของที่อยู่ในบ้านเราเนี่ยเหรอ
เออ
เนาะ
สมมติว่าเสื้อผ้าแล้วรองเท้าเราแบบว่าเราก็ไม่ได้ไปซื้อของร้านกิมปุไม่ใช่ไปซื้อของ
อ่าฮะ
ของแบบอะไรเราซื้อของพวกของสปอร์ตอะ
อ่าฮะอ่าฮะ
รองเท้าอีกจระเข้
อือฮึ
เออ มา
รองเท้าที่มีราคา
เออ
ในกงไนกี้อะไรทุกอย่างคือของที่มีราคาว่างั้นเถอะอือฮึ
เออ เออคือว่าเราไม่ทิ้งแล้วเสื้อผ้าเสื้อเผ้อ
อือฮึ
เราก็รักของเรามากเราก็ไม่ทิ้ง
อือฮึอือฮึ อือฮึเราจะเอากลับเมืองไทย
เออเราไป
เขาให้ค่าขนส่ง
เขาก็เออเขาออกให้เราหมดค่าส่ง
เขาใส่เป็นตู้ให้เราหรือว่าไปยังไง
เขาจะมีกล่องมาเห็นเพื่อนเล่าอะนะกล่องมันก็กล่องเก็บของว่าไม่ผุไม่พังอ่ะ
อือฮึอือฮึ อือฮึอือฮึ
เขาก็จะไปส่งถึงที่บ้านเราที่อยู่เมืองไทย
อ๋อแล้วเขาให้เราเท่าไหร่กี่กล่อง
เขาเพราะว่าเขาจ่าย เขาให้ประมาณ16กล่อง
อ๋อ
แต่นี่เราดูแล้วเสื้อผ้าเรามันไม่ถึง16หรอกรวมรองเท้า
16กล่องต้องระบุอีกไหมว่ากล่องหนึ่งเท่าไหร่กี่น้ำหนัก
มันไม่เกี่ยวน้ำหนัก
อ๋อโอเคกล่องใหญ่ไหม
คือว่ามึงมีเราก็ไม่รู้ว่าเรายังไม่ได้ไปใช่ไหมเขาได้แต่บอกกำหนดเรา16กล่อง
อ๋อโอเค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  โอ้
เธอจะยัดรองเท้าเธอจะยัดผ้า
16 กล่องจะยัดอะไรไปบ้างเนี่ย
ยัดผ้ายัดอะไร
เออ
แต่เธอมีสิทธิ์จะเอาอะไรไปเอาได้หมด
เออ
ที่นี่เราก็คิดว่าพวกตู้พวกแก้วเราคงคิดว่าเราไม่เอาหรอก
โอ้ย อืม อ่า
แต่เรารักเสื้อผ้าเรามาก
เออรักของใช้ของเราส่วนตัว
คือเราไม่ทิ้งอ่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ถ้าของ30โคน50โคนอ่ะเราก็คงไม่เอาไปหรอก
แต่พูดถึงว่ามันห้า มันยังไงมันก็หักอยู่แล้วค่าขนส่ง30,000ยังไงยังไงเราก็เอาไปเนาะ
ก็ต้องหักเพราะเขาถึงหักเราเยอะ30,000โคนมันก็เยอะใช่ไหมมันก็แสนฝ่าบ้านเราใช่ไหม 150,000
เออ เออ 150,000อ่ะคิดซะว่ากลมๆ150,000
เออ ทีนี้เราก็เลยบอกว่า เออ ยังไงไงกูก็ทิ้งไม่ได้
เออยังไงก็หักอยู่แล้วกูก็16กล่องกูก็เอามัน16กล่องนี่แหละเอาให้ได้อะไรอะไรก็ใส่ไป
อืม เพราะว่า
รองเท้านี่ก็ปาไปกี่กล่องแล้วเนี่ยรองเท้านี่ก็
รองเท้าเราไม่ใช่ว่าคุยนะตัวเองใต้เตียงเราไม่รู้กี่คู่ไหนจะตู้
เออ เออ รองเท้านี่ก็เป็นสองกล่องละมั้งกล่องหนึ่งสองกล่องสองกล่องได้แน่ๆรองเท้าเนี่ย
เราก็บอกโอ๊ยแล้วก็
ผู้หญิงนะ รองเท้านี่สองกล่องแน่
เมื่อก่อนนะตอนที่เราอยู่กับแฟนเก่าเรานะเป็นคนไม่แต่งแล้วก็ไม่ซื้อถึงบอกว่าส่งไปบ้านส่งไปบ้านส่งไปบ้าน50
ๆอืมอืม
ตังค์ก็ไม่มีติดธนาคารน่ะ
อืม
เราเชื่อใจพี่น้องเราไม่ทำไง
อืมอืม
ส่ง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 จนแบบว่า จนตัวเองปลูกบ้านซื้อที่ให้พ่อจนแบบว่าจนกระทั่งเรากลับไปเนี่ยมันไม่มีอะไรเหลือในบ้านน่ะ
อ่ะฮะ
เราบอกว่า เราจะให้เราสู้ต่อไปได้ยังไง บอกโหนี่เล่นผ่านน้องแบบว่าสุดยอด สักกระเบือเรือรบไม่มีอะไรติดติดจากตู้เย็นตู้เยินมึงงัดไปขายหมดอะไรเงี้ยแอร์เออบอกโอ้ยสุดยอดพี่น้องเรานี่สุดยอด
แล้วนี่กลับไปนี่ก็คือทำบ้านใหม่หมดเลย
คือว่าต้องหาซื้อที่ใหม่คือว่าไม่
จะไปไม่อยู่ใกล้เขา
คือยังไงเราคิดว่าเราจะไปอยู่แบบว่าพ่อเขาอยากอยู่จุดนี้เราก็ต้องซื้อหาจุดนี้
อ๋อโอเคก็คือจุดแถวเขื่อนนั่นแหละ
คือ มันไม่ได้อยู่ในเขื่อนคือว่าทางแยกเราต้องลงแยกเขื่อน
ก่อนเขื่อน อ่ะฮะ
แต่เวลาเรานั่งรถไปเนี่ยเขื่อนมันไปตรง
อ่ะฮะ
เราจะมีแยกไปทางบ้านเราอะไรเงี้ย
เลี้ยวซ้าย อ่ะฮะ
ไปเขาเรียกไปเขากระปุกไปเขาตะหม้อไป
อ่าโอเค อือฮึ
ก็เลยบอกโอ้ยเราก็เลยว่า อย่างน้อยกูก็ต้องเขียมใช้ในเมื่อกูไม่มีงานทำคือว่าได้มาก็เหมือนว่า
อือฮึ
เงินก้อนนี้ก็ไว้จ่ายเดือนสิ้นเดือน
เป็นริ้วเป็นเงินที่คุณจะได้มาในการขายเนี่ยก็คืออันนั้นก็คือเอาไว้ไปซื้อที่ซื้อทางที่บ้านเรา
ก็นั่นแหละก็คิดว่า
อืม
<coughs> ก็ถึงพูดกับเพื่อนว่า
ชมคลิปโมนาจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นพลังและกำลังใจให้โมนาพาแซ่บ by โมนาด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อเตือนใจเนาะถ้าเราไม่รู้จักใครก็อย่าใช้ชื่อเราไปเซ็นค้ำประกันให้บุคคลอื่นเนาะบทจะจบก็มันก็เคลียร์ยากหน่อยเนาะขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ